มันมาเกี่ยวนี่ก็วันที่เท่าไหร่ 11 ละ 10 11 คมจังไดพี่ว่าซั่นทางกินเบิ่งเดือยพี่จังคมพี่มันแห้งพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
ผมปลุดไปเลยตัวนี้ โอ
เผาเหลืองๆครับ
้มาพี่ได้เหี่ยว
อี
วัน
อัดสุกๆเออคักเสียบานอันนี้มื้อนี้บ่ได้ใส่บักกวากเด้อครับพี่น้องใส่บักนาวใส่บักนาว
ไปบ้านไม่เสร็จ
มันขนาดครับผม ครับครับครับ
คาดดูแน่สูตรนี่คาดบ้า
มาพี่น้องกินข้าวแลงนำกันมื้อนี้ โอ้ยไก่ว่นเขาเพิ่นได้เกี่ยว แต่เตี้ยคือเก่านั่นล่ะว่นเขาพวมสิเกี่ยวครับกำลังเหลือง แต่ว่าก็ทาหลังลอยกระทงแล้วสิเกี่ยว มันมาเกี่ยวนี่ก็วันที่เท่าไหร่11ละ10 11ละก็เลยให้หนุ่มบ้านป่าเพิ่น สั้นโว้ให้ ดูว่าเบิ่งพุ่นห้อยเป็นสั้นโว้พุ่น พุ่น
อันโม่รอ
ลูก70เพิ่นเมียนเอาพุ่น
ใส่เบิ่งเดี๋ยวให้ดูเลย
หัวมันไก่แก่ได้ตัวนี้เลี้ยงไว้ตั้งแต่พุ่น เลี้ยงไว้แต่ข้าว ตัวไก่พุ่นน่ะ
อืม
มันวนเขาหลายอยู่บ่เศร้าเขาตีมุนเบิดอะลงเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ ท่านหมอนี่พอดีตีตัวสุดท้ายหนีบ่วิด จากข้างหน้าท่านหมอนี่ก็เอาหมอนี่ตัวมาเสียบๆกันครับลกขนก่อน พุ่นน่ะ ลูกบอก70เฮ็ดเอาบอก พุ่นโอ้ย พุ่น เอาลกขนก่อน เอ้ย เบิ่งเอิกพี่น้อง แน่นเลยพุ่นน่ะเอ้ยเหนียงพุ่นกินเขาดีมากเขาวันได้เกี่ยวจนสิเบิดเพิ่งเครื่องให้เลย เบิ่งเอิกติล่ะ
โอ้บ่คมเลยตัวนี้อ๋อ
คมจังไดพี่ว่าซั่นทางกินเบิ่งเดือยพี่จังคมพี่
ผมปลุดไปเลยตัวนี้
ระวังให้ดีบัดยามอันนั้นมันบ่อยู่ความบาดเขาจะเวลาเขาไปเอานั่นใส่หนาๆเกือบบูดนั่นจะผีผามเด้ผาดเด้ สิเตือนพุ่นเห็นบ่
หายก็ปลาดุกว่า
ว้ายคันมันได้แท่งนี่เบิ่งรวดพี่น้องเอ้ยพุ่นไก่มันแก่แล้วที่ละเลี้ยงมาหลายปีแล้ว ระวังระวังเพื่อรุ่นนะ มันแห้งพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
โอ
เผาเหลืองๆครับ
้มาพี่ได้เหี่ยวว่านกขุมเว้ย
อีเบิ่งมันเบิ่งมันเห็นบ่
ห่วย
สุดยอดนะลาบแซ่บๆครับน้ำกัน
ใส่เบิ่งไม้ดูมันน่ะคือคักแถว
อุ่นเอ้ย
โอ้ตัวนั้นก็มันคือกันเว้ยตัวผู้ตัวนั้น โอ้มันน่ะเด้อพี่น้องเด้อแกแก่ยามนี่
มา
มึงละอื่นเช้าสิตื่นแต่ดึก
จัดการก่อนมาคั่วก่อน นะครับซอยซอย กำลังออกเนื้ออยู่ หนุ่มบ้านป้าเพิ่นว่า <coughs> เอาแบบใหม่สำลาบเอาแบบ โบราณสองเทื่อแล้วเพิ่นว่าเอาแบบพัดๆก็ทอดเอาน่ะนะเพิ่นว่า ทอดใบบักกูดใบบักหมี่นั่นใช้น้ำเนี่ยเพิ่นว่าโอ้ยมัน
เอาแบบลาบเอาแบบลาบแกหน่อยส่วงเฮาสิลงแบบหน้านะ
ขุนดีกัน เออ จัดนี่เพิ่นครับกำลังออกเนื้ออยู่ โอ้ยกระถาก แดดกำลังแดดไล่วันที่นี่ แดดซองพอดีแยกเนื้อแยกหนังกันครับ ให้มันแยกลอกออกจากกระดูกกันเอาไปแต่แหนแน่ย่างไปต้ม ซอยไปน้ำกันจังเดียวไปน้ำ เบิ่งเนื้อพี่น้อง เนื้อเพิ่นดีอยู่ครับ กินข้าวหลายเด้อเพิ่นออกชมพูเลยเนื้อใหม่ๆสดๆเออสูตรซอยเอาสูตรซอย
สูตรซอยเลยบ่มื้อนี้
โอ้แดดก็ได้พอแดดบัดที่นี่ แดดได้แล้วพี่น้อง เครื่องครับพริกไทยพริกไทย กับตะไคร้ที่ตำเครื่องแล้วก็สิผัดที่เนื้อไก่เฮานี่ล่ะ
สูตรใหม่ว่า
เอาสูตรใหม่บ่เอาแบบ
มันเบื่ออะไรมาสูตรนั่น
แม่นเบื่อแล้วนี่ล่ะ ตะไคร้กับพริกไทยเฮา
อืม
ผัดใส่กับเครื่องเนื้อไก่เฮาหอมๆกับพวกเครื่องในพวกตับพวกไตพวก ผัด ใส่น้ำกระเทียมดองครับมื้อนี้ลาบก็ได้ต้มก็ได้สด
น่ะผู้เฒ่าก็มาพอดี
โอ้พ่อผู้เฒ่าเขามาพอดีถือติ๊บข้าวมาละ
เอาสูตรใหม่ได้บอกแล้วแน่มื้อนี้ มันเบื่อแล้วสูตรน่ะมาซั่น
เออสูตรใดเรากินก็คือเก่าน่ะเราบ่ยากหรอก
แหมเพิ่นว่า
กินคือเก่าเรานั่นน่ะเอาซะก่อนซ้ำหม้อเดือดจังสิเอา แนวต้มลงเครื่องต้มลง อ้าวได้ที่ละพี่น้องเลยมาเดือดปุ๊บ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 เลย นี่นะ เดือดเต็มที่แล้วเอาเครื่องต้มเขาลงก่อนพวกกระดูกพวกนี้นะพอได้เอาน้ำนัว ใส่น้ำกระเทียมดองกลมกล่อมหน่อยหนึ่งสด ร่างเดือด ปิดฝาไว้รอความร้อน รอเพิ่นนี่น้อยหนึ่งก็สิผัดนี่แหละครับ เอาไปเอากระทะก็มา จะเอามาผัดเนื้อก่อน ผัดเนื้อครับปาน นี่เอ้ย
สูตรใหม่ว่า
สูตรใหม่แบบหอมพี่น้องเอ้ย
มันเศร้าสูตรโบราณแล้วแม่นบ่
แม่น นี่ ผัดสุกๆเออคักเถอะบาน อ่ะแซ่บๆกันนะครับเด้อ นี่ คักบ่ นะ ปล่อยเพิ่นทำหน้าที่ของเพิ่นไปก่อนปวดหม้อต้มเฮาก็ได้การนั่นล่ะอายทวนๆพูด คักปานหยัง เดี๋ยวผัดเนื้อสุกรอพักเย็นไว้จังสิคน จังสิเอาหม้อต้มขึ้นข้างอีกครับ มาคนลาบก่อน ต้มก็ได้ที่แล้วปรุงเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อมาเมาแท้บาดนี้แม่มึงจริงๆเลยบาดนี้
ผงนัว คนลาบคนลาบก่อนเครื่องเฮาก็ผัดใส่ก็มีตะไคร้พริกไทย
แล้ว
กลมกล่อมให้แหน่น้ำกระเทียมดองให้นุ่มบ้านป่า
บังเราซะเกินพุ่นแหละสิขึ้นได้บ่มีนาฬิกาบ่นะ
เอาแบบนี้แม่แล้ววะเราติดใจ
นาฬิกา
น้ำปลา ข้าวเด่นครับ ตัวเฮา โอ้
ไปนอนอยู่พุ่นเนี่ยผู้สาวคนแถวแถวเทิง
พริกป่นพริกป่นพริกป่น
ก็เย็นดีตัวเล็กหน่อยเขา
โอ้ย
ว่ากินมังยุ่มสมอยู่พุ่นแหละ
ป่น
โอ้ยหลายคนมันจะตำยุ่มแซ่บนี่สูได้หลายกินนึก
ย้ำมาพี่ว่ามาใส่ผัก
ก็เย็นก็ม่วนเว้ย
นี่ละข้าวหอมมาซอยไว้ก็ได้ นี่ นี่
โอ้หนังแซ่บเว้ย นุ่มเว้ยของหนังเส้นสุกเนี่ย ก็กินหมดต้องจน
เฮ้ย
หัว
อันนี้มื้อนี้บ่ได้ใส่บักกวากเด้อครับพี่น้องใส่บักนาวใส่บักนาว
โอ้ยมันสิเบิดแล้วมัน
มันเบื่ออะไรมาไล่สูตรแล้ว
ก็ต้องมาให้จนเบิดแล้วว่าใส่ตัว
แม่นเอาแบบนี้ก่อนนะเอาแบบล้วนเครื่องใส่กับ
บ่คือนุ่มแต่ว่า
เนื้อนี่ ใส่นาวก่อน
โอ้ย พ่อแต่แพ่นไปกินนี่มีพอกินหนังก็แซ่บเลย เอาแล้ว
อย่างง้อคือน้ำกระท่อมน้ำง้อ
มันก็นี่นะ
น้ำบักนาว
มากินแล้วมาเศร้าห่วย เบิดแต่พ่อสูคือนุ่มแต่บ่กินกับเขาวจนห่วย โอ้
สีสันเนี่ย
แซ่บบ่ถึงเว้ย
นะ ต่อมันก็ดู
นั่นเลยเนาะ เพิ่นอยู่หันกับเพิ่นล่ามจน
ตัก
เบิดจังที่เพิ่นล่าม
หอมเครื่อง
เทื่อเดียวเทื่อเดียวได้เลยว่าอย่างนี้คือสิ
ซอยที่มันบ่
ได้เอา
ฝีมือแล้ว
มา
ตากไว้จนว่าหมากินบ่สูเพิ่นว่าบ่ได้มันเบิดแล้วล่ามซอย
มาบังต้มยังไง ต้มแบบเด็ด
เพิ่นว่ามันแซ่บเพิ่นว่าเอาแดดเดียวสู้ว่า
ผงบาดเฮ้ยเบิ่งพี่น้องอายทวนๆอยู่
ตากแดดเดียวป้อมกันเอาว่า
สดโล่งคอขนาดครับ
มามา
ขาดแต่โออิชิ โออิชิผู้เฒ่าเพิ่นบอกมาให้
อันนั้นก็ว่าแดดเดียวมา
อ่ะตักก่อนละบาดนี่
ยิ้มคือเขาว่า
มาพี่น้องมาเสียบๆกันแล้วละบาด
เบิ่ง
เมื่อเบิ่งหน้าตาพี่อายทวนๆอยู่พี่ต้มก็ได้
แซ่บตัว
มันพยศตัวมันลงแต่ให้หน้าได้เขาเพิ่นนี่เกี่ยวเมียนมันเท่านั้นตัว
เอาแม่นี่
เดี๋ยวพี่ดอก
เดี๋ยว มันหมด
จวดจวด
มันหมุนหมุนหมุนเบิดอะเขา
จังบอกว่ากินข้าวแซ่บ ยองเขาจนมุนเบิดอ่ะมันสิไหวบ่ เอา
อืม
อาจจะแซ่บกันพี่น้องมา
ข้านได้เว้ยขี้ข้านได้ขี้ข้านได้
มันขนาดครับผม ครับครับครับ
คากอยู่ในสูตรนี่คากบ่ดูกัน
มา นะ ไม่ก็น่าจังไรก็น่า
เนาะผู้เฒ่าแล้วก็เด้งแล้วก็สิเข้าสวน
มา มาสวนหู มันจะบ่ได้บ่ใช้ลำทางบ่นี่วะ
เรารวด ลองคิดเลยตัว
โอ้ยตายมันยังแซ่บเนาะ
จะแซมกันครับมาบรรยากาศ
มันยังแซ่บแม่นบ่
คุณลูกโดดอยู่ต้นมันพุ่น สดๆกับมักผวานบ่เผ็ด อยู่ฝากพวกบังหน้าไปหั่นนะ
โอ้
เอาไปบ่เก็บไหม
คักเว้ย
มันมีต้นอยู่ขางกกกระถินอะไรสวนนะ
ไอ้หิมา เบิ่งกันน่ะ
ลูกโดดสดๆเลยนะบ่ปลอดสารเลยบ่มีหยังนั่น
ขี้ข้านได้ยามใดก็ข้านมิตรใดกับไร
ย่างอ้อมไปโค้งเน่าวะ พี่ไปทางซ้ายพี่
อืม
เออนั่นล่ะย่างไปอ้อมหลังท้ายมอไซค์เจ้ามีกกบักพริกกกเดียวน่ะอยู่ข้างกกอัน
ดีไว้สูตรนี้ หวานเนาะพอเนาะ
เออเสียคำเดียว
มาพี่น้องมาแซ่บๆครับเอายา
เอาไป
กระใส่เส้น
อุ้ย
อยากกระจายเส้น มา
คักเลยสูตรนี้
เอ้ยอากาศเห็นไหม
เบื่อไว้กินแต่มะกอกสามเทื่ออยู่นี่
โอ้ย
ลาบให้มะกอก
ม้วนกว่างมัน
มีหน่วยนั้นบ่ล่ะมันเขาเก็บเบิดดอกว่าบอกตะไปเอา
ทอดไม่บางมีเนาะขาดลืมเนาะมันเปล่าเนาะ
เปล่านี่ล่ะ
บักพริกแห้งเนี่ย
สดเอาโลดนะ
แซ่บบ่ว่า
เบิ่งเบิดนี่ยังสิอันเอาครับท่าน
โอ้ย แซ่บคุยเว้ย
แซ่บครับ
มักคุยเว้ย
เอาทั้งสอง
เนาะ ฝากติดตามไปเลยพี่น้องจักหน่อยบัวมุมบ้านป่ากระไดยังเป็น
อืม
ปวดไก่อยู่ช่วงนี้
อืม
อากาศคักเลย
เห็นไหม
แบบนี้เนี่ย
แบบหินบ่มันบ่ออกดังเขาบ่โทษบ่
ปลูกปลูกเอา ปลูกเอา มันพักตายแล้วปลูกเอา
ไปเบิ่ง ต้มนี่น้ำมันเด็ดแม่มันหอมบักพริกไทยแม่
ก็จะใช้น้ำเกาะ ใช้เตาถ่าน มะกาย อืมหินเลย
ครับครับครับ
เจ้าตั้งไว้ไงล่ะบ่ล่ะ
ครับ
เดี๋ยวนะ
แซ่บอยู่ดิ
เรือแผ่มันไม่ใช่
พอดีพอดีอยู่ในสะอาดประสันหนูยังแต่ได้หวยแล้วเรียกมาหอดเด้
อืม อืม ครับเว้ย
บาดสิสด หอนๆคือเย็นไว้ถนอนข้างหม้อคนนี้ซะบ่เนาะ
จับ
มา
หม้อข้างแม่นเนี่ยเฮีย
นี่ตัวบ่ได้ยงนี่ตัวบ่ได้ยง
เนาะ
ข้างมันเดือนสิตัวต้มนี่
หมา มันสิเย็นกว่ามันสิสดได้เหรอ
ห่วย
เอาเดี๋ยวมันอุ่น
นี่ ข้างมันนี่นะเอ้า
จังหน่อยละหนูแล้วบาดฤดูกาลหนูเลยบาด
ว้ายหมูแล้วเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเดียวนี่
มันบ่
น่ะ
มันได้เยอะ
น่าน
งาน
โอ้
บ่เอาบ่เอาไกลเถอะ
เดี๋ยวไปหากองเขา
เอาไว้มา ตั้งเดียวเอ้ย
อืม อืม
มันบ่จะหันเพีย มันวานมันสั่นศอกแล้วมันขึ้นนี่มาเขาลองมัน
ลองดู อืม แซ่บแล้วเนี่ยเนาะ
ฝากต้อนบรรยากาศครับพี่น้องมื้อนี้
แซ่บดีจ้ะล่ะ มาขึ้นมา
กินแล้วก็สิเข้าสวนครับ
มีแต่เฮ็ดเวียก
หาเฮ็ดเวียก
หนุ่มบ้านป่าก็สิเข้าสวนคือกันนี่ล่ะบ้านเฮา
บ่ไปสวนมาได้ยง
โอ้ชวนใส่นี่
เนี่ยสวนเดี๋ยว
มันนี่หลงพุ่นแล้ว
ว่าไปนมมันปลานี่แม่
โอ้จักสวนไหนเราเพิ่น สวนผักสวนหญ้าเขาก็สิไหมเอาเดี๋ยวเพิ่นหาเขาตัวที่
สวนกลางบ้าน
หาเขาสวนไม่ห่างไม่ใหม่เด้อ ไหมหัวเอาเด้อ
แซ่บเนาะบ่สนเนาะมื้อ มันบ่คันสิใส่มะกอกอีกข้อยบ่คิดอยากเลยเด้เขาเว้าซื่อคันใส่มะกอก
พี่ ห่างหัวมันเขาจะจำ
มันสามเทื่อแล้วมื้อก็อยู่นี่
นี่แล้วมันใกล้ไร
ก็มะกอกเว้ย มาลงเขาดีติ
ต่างแล้ว บ่เอาเว้ย เอายังบ่งกันไปยัง
ยังไงลองดึงอยู่
กินข้าวนะเอา
พ่อใช่ป่ะ
ในตู้แล้วให้ตักมาให้อยู่
โอ้แซ่บไปเลยล่ะ
ลาบกับต้ม เอามากินพร้อมกัน ครับ เอ้ยเหือบ่เหือแบบจังหนาวจังหนาวแนวใดดอกหนาวเนี่ย
เบิ่ง
<laughs> บ้านน่ะว่าหนาวเหงื่อก็มับจังหน่อยจังนัวบ่นัวแล้วต้มเด้อ ของมันกินจืดอยู่หรือนัวพอดีหรือเข้มไปเข้มไปพุ่นบ่
พอดี
ข้างหม้อให้พุ่นกำลังอายขึ้น
อาจารย์ใหญ่มากนะครับผมตะวันนุ่มบ้านป้าก็ไปเรียกหรอกแค่เตี้ย
โอ้ย
เอาไงเนี่ยว่างพริกน่ะ
เอาเด้อ
มันก็น่ามันเผ็ดอยู่บ่
คือบ่เผ็ดเลยพริกงาม
แม่นบ่
เอารู้ให้จมเมืองทางเด้อครับรถ
กินไส้แห้งหลายเด้อ
นี่ขุดหน้าขุดหลังแนว
มันมีในใช่หรอบ่
มีแนว
น้อย น้อง
จากสวนไปหันจากทางนั้นมันมี
มันแห้งมันน่องขึ้นบ่แห้ง
มันแห้งมันน่องกันนะ
อืม
ดีไปเฮียสุดเลยมัน
อืม
ดีก็กินเอา
หวานไหม
อืม
หรืออยาก
เนาะ มันไม่กินไม่อย่างเลยเนาะ
แม่ บ่มึง
อ้าวตู้เพิ่นสิทันตรายมันนี่นะ
บอกเลยบอกก็บ่ายสาม บอกก็เที่ยงแม่เขาบอกว่าจะเที่ยงหมดนี้
เฮ้ย
ตัว เชื่อ
แม่มึง
เชื่อไป
อย่ากินตรงไหนสิบ่ได้เมียผู้งาม
มันไปทางไหนแล้วมันไปเรียนให้โลกว่ะมันไปหัว บ่เห็นเนาะ ต้อง
แซ่บเลยเฮีย
51
ครับกินเอา มันลงเขาอีกเดี๋ยวสิบอก มันลงที่หลายๆก่อนเขามึงเมื่อไหร่
หาที่เดือนของคนจะว่าแม่น
ฝากตอนพี่น้องนะครับมา ไว้หาพี่หาน้องกัน ฝากตอนบรรยากาศยามมื้อแลงมื้อนี้วันที่10แล้วบ่11แล้วบ่
11เนี่ยมือสิได้ไปงานแต่งเขาได้เฮีย
11พฤศจิกาแล้วครับ
หมู่เขาแต่งงานนี่ป้าเหรอ
หนาวก็หนาวเพราะกระเทินอยู่หนาวเย็นในยามมื้อเช้าครับเย็นดีๆยามมื้อเช้าเย็นน้ำหมอก ต้องเว้นเพิ่นแดด พุ่นแล้วเขาบ่ทันว่าพุ่นครับจังสิหนาวอี
อืม
กลางท่านว่าไปหา ปีใหม่พุ่นล่ะถ้าซาแตะเก่า
นี่
หนาวอยู่ดอกหนาวบ่คักแต่ว่ากรมอุตุว่าสิหนาวคักเด้อปีนี้ก็ท่าอยู่ครับ
นี่ออมนี่ออมเธอเนื้องัวนี่ ออมเธอเนื้องัวหัวลงเวลาออมเนี่ย
เพราะว่ากรีดยางมันจังสิออกดีนะมักอยู่อากาศหนาวๆเย็นๆนี่
หมดซ้ำสองสามปั่นกับพ่อ เวลาว่าออมกับเขาเห็นถึงหัวงัวนี่ ไม่ใช่ไร
จะเอาของคมบ่
เอ้ย
ไปออมหนูไง
แซ่บ แซ่บเด้ นี่เนี่ย
แม่นบ่
อืม นี่ไม่ใช่หยอด สามหยอดก็ได้การแล้ว
สดแต่ตอนคนเนี่ย
ฝากตอนบรรยากาศครับ
แม่นอยู่บ่
อีกอาทิตย์หนึงก็เกี่ยวเขาละหลังลอยกระทงนี่ละพี่น้อง
นี่มันไม่คู่เลยแบบ
ความแก่แต่ว่าเตี้ยนี่ก็เตี้ยแต่ว่าเมียนเพิ่นอยู่สิมาลงกับเขาว่านี่เกี่ยวอยู่นี่มันสิไหวบ่ยอง มุนเป็นแถบเป็นแถบบ่อยู่นี่ จับก็จับอย่างๆนอนเทิงกงไม้ อาศัยหนุ่มบ้านป่านี่ล่ะ ไปจับให้
ไป ไปอยู่ข้าผมแล้ว
อืม คักเลยเนาะ มันออกไทยๆอ่ะมันกินได้แต่มะกอก
เดี๋ยวมันแซ่บ เออ
อืมคักคัก
มันสิบ่เว้าใส่เมืองสวนบ่แนวนี้
อืม
คัก
บ่
เอา
เว้ยเฮีย
ใส่หมดทุกทาง
อยู่บ่นี่
อืมพอแล้วพอแล้ว
ว่า
พอครับแล้วแต่เรา
ครับครับ
เอาแค่นี้เด้อ
อืม
สู่เพื่อพ่อที่ละสู้บ่ได้บ่
<laughs>
ห่วยหมอนี่เว้ย
น่ะ
เขาฮ้อนอยู่ว่าหั่นน่ะ
ฮ้อนฮ้อน
มันโตโตเดี๋ยวขาจังหวัดไง
เอาไหมเหยียบหน้าด้วย
ฉันนั่งรนได้แนวนี่แหละ
สูตรนี้ได้อห้าบาทบาทอีก3 ปีแล้วจะงอไปเลยมากอก อยู่ว่าเพื่ออะไรมากอก
เอาก็น่าพริกเขาคือว่ามันบ่เผ็ดพริกยาม อืม
มากอกมากอกไว้มือได้ก็ได้
อืม
สูตรสวยนี่
ลาบโบราณนี่ตัวน่ะ
อืม
เนี่ยมันลาบแบบเป็ดเป็นกระบูน
มันบ้านปลาเราสมัยใหม่
มันตอนก็เข้ากันเด้น้องผักก็เข้ากันเด้นิ่มเด้ผัก
บัวมันเบื่อ
โอ้ยคุยอีกโจโจจังหน่อยคำจำเขาคำโจโจโจจังหน่อยจะขึ้นนะ
แซ่บลำเพื่ออิหยังก็ได้
คำเขาเชื่อเบื่อจังหน่อยนะตัวน่ะ
อ๋อ จำเหรอ
คำบอกตัวน่ะ
อืม
คำเขาเบื่อจังหน่อยตัวน่ะ
ไม่อะไร
โบราณคำเขาเชื่อเบื่อจุ่ม จะคอยขึ้น
คักเว้ย
ข้าวก็กินเนาะ
อีกคำหนึ่งอิ่มอยู่8 ปีพุ่นแม่นบ่รู้เนาะ
มือใหม่ไปมันลงหม่องไหนก็สิไปใหม่อยู่
แซ่บไว้เนี่ย
นี่ตรงหน้าใกล้ๆนี่
ไม่ลงหู
ฝากตอนพี่น้องนะครับเด้อ FC ทั้งไก่ทั้งไก่ FC ฟังเล่าวเนี่ย
แม่น
กินแล้วก็สิมาให้เฮ็ดเวียกคือกันนั่นล่ะ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงรู้หรอกคลิปก็ได้ประมาณอาทิตย์ละคลิปก็ยังบ่ได้อยู่ มันยังยากเวียกอยู่ครับเร่งอยู่แต่ว่าก็ขึ้นฮอดพี่ขึ้นฮอดน้องคือเก่านั่นล่ะ
ลูกดูไป
เบื่อ
ห่วย
เอาคือพ่อแล้ว
บื้อดอกบานนี่
อิ่มอิ่มเขาก็ยังว่าบ่มาอยู่
อิ่ม
พี่
อ๋อ
ของกินเขาและซักผ้าอยู่หั่นเนาะนอนตื่นขึ้น
พี่
ขาเว้ย
หยิบแต่ไม้น้ำแข็ง
อืม
มันบ่เย็น น้ำเย็นอยู่เฮือนเขาบ่เอาท่านเอามา
ให้จึงจึงจึงอยู่
แซ่บเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆครับ
คักเลย
อายุ
น้ำเย็นออกมาเลย
นี่น่ะ
ครับเว้ย
คักมาเฮียสูตรเนี่ยแซ่บ
ไม่คักก็กิน
คือกินนี่
เดี๋ยวสิเอิ้นมาอีกหรอกมันลงหลายๆก่อน
อืม
นี่ยิงมาจากสามตัว
อืม
โอ้ เนี่ยเบิดบ่มันจะเบิดว่าเขาให้นั่น
มันจะอยู่ท่านมันจะอยู่ท่านลาบ
เบิดว่าบ่เป็นแล้ว
ว่า
เที่ยวยางไปไลอยู่เบิดมือเว้ย
ขนาด
เอาไปต้มข้ามได้
เมื่อใดก็ดี
ขนาดแนวนี้
อืม
ขนาดแนวนี้มันจะสามตัวนี่ขึ้น
แม่น
โอ้แม่นอยู่
อืม
ถูกต้อยสิ
อืม
เบิ่งเนาะหม้อน้ำเดือดๆมาให้สด
มันสิมีแต่ไปไรเบิดมือบ่แนว
อืม
ไอ้เอาก่อนตัวให้จังไหนมันกินรู้ล่ะ
จ้ามไปเกี่ยวเนาะ
เออถ้าไม่เกี่ยว
เฮ้ยอายทวนพี่น้อง ดู
โอ้ย
อืม หวานเด้อ
ว่าเจ็บกับพ่อ
บ่
เบิ้ง
เอ้ย
ยิ้มเขาออกมันบ่มา
เบิ้งน้ำมัน
เอ้ย
ก็เลย
เริ่มเปรี้ยว
เอ้ย
อันนั้น
ก็รสชาติในการเนาะ
ดีอยู่แซ่บอยู่
น้องเปี้ยกับปลูกไม้
มันต้องลาบสามตัว
แม่น
แม่น
เขาคู่แข็ง
ต้องหลายเรื่องสามตัวเนี่ยตัวประหยัดเนาะ
แม่นตัวมันเนื้อมันจังหลายๆเนาะ
มาแล้วมาแล้ว
ไก่แจ้มันธรรมดาเออมันก็คือ
โอ้ย
มันก็ไก่ตีเนี่ยไก่ตีมันอีกเรื่องนึงนี่
มามามา
มามา
โอ้ไม่ว่าวัน
มาครับ
ลองดู
โอ้ยเป็นตายอีก
มา
มา
นี่กาสุดๆมาห้อง
มาอาซาเดี๋ยวเร็ว
กินแม่ทุ่มหามากินแม่ไหนเยี่ยว
อาซามาสดต้มมันมาลองพ่อบางต้มมันดี
มันไปเนื้อสายพ่อนั่งสาม
อ่ะฝากตอนที่ตอนน้องทำนี่แหละครับคลิปหน้าจะต่อกันไหมเออ
มาครับผมต้นดีพี่น้องมาหา
กินอะไร
คุณละ
เออ
แม่ไม่ได้กิน
แล้วเดี๋ยวเนี่ยเขายังกินอยู่นี่กินผู้เดียวกินผู้เดียว
หอบลูกหอบร้านขามโค้งมา
ผู้เดียวอีกเท่านั้นอิ่ม
ปลาก็บ่สวบบ่เสียบ